โอเคครับวันนี้เราจะพามาดู อัญชันนะมันอยู่ในกระถางมาหลายเพลาแล้วแหละ ผมก็เลยคิดว่ามันได้เวลาคืออย่างนี้ผมตั้งใจว่าจะให้มันเป็นทำสวนอัญชันไงที่แบบว่าคุณนึกออกไหมคุณเข้ามาถึงในประตูทางเข้าเนี่ยมีอัญชันสองข้างสองฝั่งข้างทางเป็นดอกสีม่วงแล้วเดี๋ยวมาทำชาอัญชันทำปาร์ตี้กันเนี่ยปาร์ตี้ชาอัญชันกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมันนะ ก็เลยใช้ถุง แต่ว่าคิดว่าหน้าฝนเนี้ยแหละคงจะเอาก็หน้าฝนแล้วตอนนี้แต่ว่ารอให้ฝนมันจัดๆกว่านี้หน่อย อันนี้ก็ถุงไซส์เท่าไหร่6 คูณ 12ประมาณ คือจริงๆเอากระถางนี้ก็ได้นะใหญ่แล้วก็ ตั้งโชว์ไปแต่ผมคิดว่า คงตั้งไว้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาลงไปในสวนเพราะจะทำไร่อัญชันไง นะครับ แล้วก็พับถุงไว้ให้ดูทัก2อันละกัน นี่ก็พับมาแล้ว ใช่ไหม แล้วก็อันนี้เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ ก็เป็น ดาบขุยมะพร้าว นี่ดาบที่สาบสูญ นะครับเขาคงจะปักไปอย่างนี้แล้วผมก็คิดว่า จะ เอาไม้เนี่ยมาต่อเสียบต่ออีกทีถ้ามันยาวขึ้น ประมาณนี้เลย เนี่ยประมาณนี้เลยแต่ว่าอันนี้ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่คงจะใช้แหละ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรีบลงในสวนแค่ไหนถ้าไม่รีบลงก็เดี๋ยวใส่กระถางทิ้งไว้เอาไว้สวยๆหน้าบ้านเข้ามาเป็นสีม่วงรั้วสีม่วงเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวผมก็ จะทำให้ดูก็อันนี้ดินที่ผสมไว้นะครับ ใส่ถุงมือนิดนึงก็แล้วกัน เพราะว่าเผื่ออะไรมันทิ่ม เนาะ ก็ แดดร่มลมตก ก็กล้องเห็นไหมเอามาตักอันนี้ สักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว จริงๆมันไม่ต้องปักทีหลังก็ได้เพราะว่าดินมันร่วนดินเราร่วน อันนี้ผสมแล้วอัตราส่วน2ส่วนทุกอย่างนะครับแกลบ ขุยมะพร้าวปุ๋ยอุ้ยตัวอะไรวะ ไม่ใช่ลวด แหมแหม นี่ไงสุดยอด ก็คือเรื่องของเรื่องอะคือเราจะทำชาอัญชันไง แล้วก็แบบเราต้องมั่นใจจริงๆว่าของเรามันไม่มียาฆ่าแมลงแล้วก็ทำเองแล้วก็ให้มันเป็นสวยสวนที่มันเป็นอัญชันสีม่วงเลยนะ แบบสุดยอด แล้วจะตักใส่เยอะทำไมขนาดนี้เนี่ยของเก่ามันก็มีดินอยู่ด้วยลืม เดี๋ยวค่อยมาเติมทีหลังได้เดี๋ยวแตะไปก่อน ไป ก็ โอเคเอาไม้ออก นะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ไงว่า ไม่ต้องใส่เยอะ โอเคเอ้าหมดความสวยเลย โอเคเนี่ยไลท์ไซเบอร์ พาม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  พลังจงสถิตอยู่กับเจ้า มา เราจะได้รั้วอัญชันที่สวยงามนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลอง ปักดู หน่อยนึง ก็โอเค จริงๆแล้วอ่ะไออันเนี้ยมันใช้กับ ผมก็ว่าจะเพาะพลูด่างนะให้มันค่อยๆเลื้อยพันขึ้นมา เดี๋ยวผมเอาขยับไปทางนี้หน่อยนึง แล้วก็จะเอานี้เอาไปเลยแล้วกันเนาะ เผื่อมันจะเลื้อยขึ้นไป ให้ความสวยงาม คือ เมื่อกี้มันไม่ได้ เมื่อกี้มันดีกว่านี้นะ โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวให้ เชือกพัน ให้เขาพันหน่อยหนึ่งสอนเขา แล้วก็คิดว่า เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ จะให้เขาแบบใส่กระถางเดี๋ยวผมใส่กระถางให้ดูโอเคแล้วก็เป็นกระถางไซส์นี้นะจริงๆแล้วอ่ะเอาใส่กระถางเลยก็ได้ถ้าจะตั้งโชว์อย่างเดียวอ่ะแต่ผมคิดว่า อาจจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งถ้าเอาไม่เอาโชว์ก็คือว่าจะทำเขาเป็นแม่พันธุ์แล้วก็วางไว้ให้เป็นรั้วอัญชันตลอดแนวยาวเป็นร้อยๆต้นเลย เดี๋ยวให้ดูว่า ตัดแทรกให้ดูว่านี่เตรียมมาให้แล้วเป็นร้อยๆต้น เอาเข้ามาพันใช่ไหม เนี่ยนะครับ พันประมาณอย่างนี้เนาะ พันประมาณไว้ก่อนเขาจะได้ไม่เลื้อยลงข้างล่าง นะครับ โอเคก็รวมๆไว้ไม่แน่นมาก เพื่อ เก็บงานนิดหน่อย นะ แล้วก็ อันนี้อีกสักหน่อย ให้เขาพันๆขึ้นไปข้างบนหน่อย นะ แล้วเดี๋ยวฝนนี้เอาฝนจริงๆอ่ะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไม้ยาวกว่านี้แล้วก็ลง สวนเลยจะทำเป็นสวนอัญชัน กันจริงๆก็คุณจะได้กินชากับกาแฟเป็น ในสวนที่ เต็มไปด้วยสีม่วงของอัญชันนะครับ แล้วก็ จิบชาจิบกาแฟ อาจจะต่อไปมีอัญชันเยอะๆก็อาจจะทำ สบู่ ยาสระผมสมุนไพรอะไร ก็แล้วแต่ นะ ว่ากันไปอันนี้ก็เป็น แล้วก็ส่วนใครที่จะเอาไปแต่งสวนก็เดี๋ยว โอเคใครที่จะเอาไปแต่งสวนก็ยกกระถางนี้ไปเลยก็ได้นะครับลองมาพูดคุยกันดู ว่าอยากได้ ให้มันโตสักขนาดไหน นะครับก็ยกไปเลยไว้หน้าบ้านไว้ในสวนร้านกาแฟชาของคุณร้านอาหาร เพราะว่าอัญชันเขาก็ใช้น้ำใช้พื้นที่ไม่เยอะแล้วเวลาเขาออกดอกมันจะสวยมากนะครับมันสีม่วงเลยไงมันงามแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็ให้โชคให้ลาภเด้อ โอเค see you again later as soon as possible โอเคครับ
ถ้าหากว่าพระรามอกหัก